สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Nattha Beauty อีกแล้วนะคะ
วันนี้ผมจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ Pure Shot ของ YSL ทั้งไลน์ครับ
เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงจะรู้จักแบรนด์ YSL กันอยู่แล้ว และบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเขามีสกินแคร์ด้วยนะคะ แล้วเมื่อไม่นานมาเนี่ยเขาก็ออกสกินแคร์ไลน์ใหม่ออกมา ชื่อว่า Line Pure Shot ค่ะ และใน Line Pure Shot นี้เองก็จะประกอบไปด้วย Essence in Lotion หนึ่ง ตัว หรือเรียกกันว่าน้ำตบดอกส้มนะคะ เพราะสารสกัดเนี่ยสกัดมาจากดอกส้มนะคะ และมีเซรั่มสี่ตัว ก็จะมีสีเหลือง สีชมพู สีเขียว แล้วก็สีม่วงนะคะ และมีครีมอีกหนึ่งตัวค่ะ ซึ่งครีมเขาไซส์จริงจะใหญ่กว่านี้นะ อันนี้ณัฐามีเป็นไซส์ทดลองค่ะ เดี๋ยววันนี้ณัฐาจะมารีวิวทั้งไลน์เลย ทั้งหมดที่มารีวิวในวันนี้เป็นการซื้อเองนะคะ ไม่ได้สปอนเซอร์จากแบรนด์แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นผลที่จะพูดถึงในวันนี้มาจากในมุมของผู้บริโภคที่เสียเงินซื้อเองล้วนๆเลยนะคะ คอนเทนต์ในการรีวิวสกินแคร์ของณัฐายังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ คือณัฐาจะรีวิว ห้า ด้านค่ะ ในเรื่องแรกก็คือในเรื่องของส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างนะคะ ทางแบรนด์เคลมว่ามีอะไรส่วนผสมหลักมีอะไรบ้าง อันที่สองก็คือในเรื่องของ texture ค่ะว่า texture ของแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะคะ อันที่สามก็คือเป็นในเรื่องของกลิ่นค่ะ บางคนก็จะ concern ในเรื่องของกลิ่น และอย่างที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของราคาค่ะ และสุดท้ายอย่างที่ห้าก็จะเป็นเรื่องของผลลัพธ์ค่ะ เราจะวิเคราะห์ทุกสิ่งรวมกัน บางอย่างเนี่ยราคาแพงแต่ผลลัพธ์กับราคาแล้วเนี่ยมันสมเหตุสมผลกันณัฐาก็จะลงความเห็นว่ามันน่าที่จะซื้อมาใช้นะคะ บางอย่างเขาอาจจะให้ผลลัพธ์ได้ไม่เท่าอีกตัวหนึ่งแต่พอมาเปรียบเทียบกับราคาเขาแล้วเนี่ยถือว่าสมเหตุสมผลนะคะทำให้เวลาเรารีวิวสกินแคร์หนึ่งตัวเนี่ยเราต้องมองเขาให้ครบทุกด้านด้วยค่ะ เรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องของส่วนผสมค่ะ ในเรื่องของส่วนผสมณัฐาจะไม่ได้พูดลงลึกมาก เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ใช่เภสัชกรหรือว่าหมอ แต่จะพูดในมุมว่าแบรนด์เนี่ยเขาเคลมผลิตภัณฑ์ของตัวเองอะว่ายังไงบ้างนะคะ เพราะว่าปัญหาผิวของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน การที่เราจะเลือกเซรั่มแต่ละตัวมาใช้เนี่ยมันก็ตอบโจทย์ปัญหาผิวที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นเราควรที่จะรู้ว่าแต่ละตัวเนี่ยส่วนผสมของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนผสมเนี่ยถ้าพูดลงลึกไปมากๆเนี่ยผู้บริโภคอย่างเราเราเนี่ยฟังมากๆก็อาจจะกงกงได้ไม่ไม่ได้อยากรู้อะไรมากนักหรอก อยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์เนี่ยมันเป็นยังไงก็พอนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ณัฐาจะสรุปส่วนผสมของแต่ละตัวให้ฟังกันไปดูกันเลยค่ะ
คำเคลมของ Night Reboot คือ ลดเลือนสัญญาณความอ่อนล้า ช่วย reboot ผิวชั่วข้ามคืน
ส่วนผสมหลักๆอยู่สองอย่างคือกรด glycolic acid และ Moonlight Cactus ค่ะ ซึ่ง Moonlight Cactus ก็คือดอกของต้นกระบองเพชรที่จะออกดอกปีละหนึ่งครั้ง แล้วก็จะบานเพียงแค่หกชั่วโมงเท่านั้น
เมื่อออกดอกออกมาแล้วเขาจะปล่อยน้ำตาลที่ทรงคุณค่าออกมาทาง YSL ก็มีกระบวนการสกัดน้ำตาลอันนี้เรียกว่า Cold and Slow Extraction ค่ะสรุปง่ายๆคือ Moonlight Cactus เนี่ยช่วยลดเลือนสัญญาณความอ่อนล้า Glycolic Acid ที่เป็น
และมี
เอ เอช เอ ช่วยผลัดเซลล์ผิว โดยใช้เทคโนโลยีใหม่เรียกว่า Biphase Exfoliator in Oil คือนำสารสกัด Moonlight Cactus ที่ช่วยฟื้นบำรุง มาผสานกับกรด glycolic acid ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวค่ะ โดยแนวคิดของแบรนด์เขาเปรียบเทียบกับต้นกระบองเพชรที่ต้องต่อสู้กับสภาวะอากาศที่รุนแรง ซึ่งก็เหมือนกับคนเราที่ต้องต่อสู้กับสภาวะอากาศที่อยู่ในเมืองอย่างเราเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้เขามีการทดลองนำส้มไปแช่กับน้ำเปล่าแล้วก็ nightreboot ผ่านไป แปด ชั่วโมง ผลก็คือเปลือกส้มที่ขรุขระเนี่ยมีความ smooth และเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นค่ะ คำเคลมของ yshape ก็คือปฏิบัติผิวที่ดูหย่อนคล้อย มีส่วนผสมหลักๆอยู่ สอง อย่างคือเปปไทด์กับ Barbary Fig ค่ะ Barbary Fig หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเหมือนผลอะไรสักอย่างหนึ่งของต้นกระบองเพชรค่ะ จะเป็นลูกๆแบบนี้ค่ะ สรุปก็คือผล Barbary Fig กับเปปไทด์เนี่ยผนึกกำลังการช่วยกระชับค้ำจุนโครงสร้างของผิว และเซรั่มตัวนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีถึง สอง ตัว ตัวแรกคือเทคโนโลยี Liquid Micro Emulsion ให้
ทำ
yshape เป็นเนื้อเซรั่มที่บางเบากว่าเดิมถึง ห้า เท่า และเทคโนโลยี Transdermal Cosmetic ช่วยทำให้ซึมเข้าผิวอย่างล้ำลึกเพื่อที่จะกระชับผิวได้มากยิ่งขึ้น คำเคลมของ Light Up คือ ฟื้นบำรุงความเปล่งปลั่ง และปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ ส่วนผสมหลักๆจะมีวิตามิน ซี จี และสารสกัดจากดอกมัสมาโลช่วยปกป้องผิวและลดอาการระคายเคือง และวิตามินซีเป็นประเภท ascorbyl glucoside ที่มีความเสถียรสูง ช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสและต้านอนุมูลอิสระ โดยใช้เทคโนโลยี Chroma Corrective ทำให้เป็นเนื้อน้ำนมที่บางเบา อุดมไปด้วย micro pearl ช่วยปรับแก้โทนสีผิว คำเคลมของ Line Away คือ ฟื้นบำรุงความเรียบเนียน และลดเลือนริ้วรอย ผสมหลักๆ คือ Hyaluronic Acid และสารสกัดจากรากของต้นไอริส ด้วยสารสกัดจากรากไอริสและ Hyaluronic Acid ช่วยผสานพลังกันจะทำให้ริ้วรอยตื้นและลึกเนี่ยดูจางลง ตัวนี้ใช้เทคโนโลยี Micro Filling ช่วยในการเคลือบผิวบางๆราวกับเป็นผิวชั้นที่สอง
ช่วย
ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นเรียบเนียนและอิ่มเอิบ Hydra Bounce Essence in Lotion คำเคลมคือโลชั่นเสริมความชุ่มชื้นสบายผิว ส่วนผสมหลักๆก็จะมีวิตามิน E และ บี สาม และสารสกัดจากดอกส้ม ทั้งสารสกัดจากดอกส้มและวิตามิน E และ บี สาม ผสานพลังกันจะช่วยเติมน้ำให้ผิวชุ่มชื้นและมีความยืดหยุ่นมากขึ้น essence ตัวนี้ใช้เทคโนโลยี Micro Droplet ทำให้ในหนึ่งหยดนำส่ง Water Oil Droplet เข้าสู่ผิวมากถึง หนึ่งพัน หยดเลยทีเดียว ทางแบรนด์เขามีการทดลองนำผลไม้ลักษณะคล้ายๆลูกเกดหรือว่าเป็นผลอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะนำไปแช่ไว้ใน Essence in Lotion ตัวนี้ และนำผลไม้ออกมาทิ้งไว้ข้างนอก สอง วัน พบว่าผลไม้ที่เคยแช่ใน Essence in Lotion ยังมีความอิ่มเอิบเต่งตึงอยู่เลยนะคะ Perfect Plumper Cream ทางแบรนด์เคลมว่าช่วยให้ผิวดูอิ่มเอิบและเปล่งปลั่ง ส่วนผสมหลักๆจะมีน้ำตาลไรโบสกับสารสกัดจากดอกส้ม ทั้งสารสกัดจากดอกส้มและน้ำตาลไรโบสจะผสานพลังกันช่วยฟื้นคืนความอิ่มเอิบและฟื้นบำรุงสัญญาณที่ร่วงโรย เนื้อครีมตัวนี้ใช้เทคโนโลยี Unique Bouncy Texture ทำให้ครีมมีเนื้อสัมผัสที่ค่อนข้างจะซับซ้อน ดูภายนอกเป็นเนื้อครีมที่หนาข้นแต่พอทาแล้วกลับบางเบาซึมซาบเร็ว แบรนด์เขามีการทดสอบนำลูกตุ้มลักษณะเหมือนเป็นลูกตุ้มเหล็ก ปล่อยลงไปในครีมทั่วไปลูกตุ้มก็จะจมหายไปเลย แต่เมื่อหย่อนลูกตุ้มลงไปในครีม Perfect Plumper ลูกตุ้มไม่จมหายลงไปแต่กลับเด้งดึงอยู่บนเนื้อครีมเหมือนพุดดิ้งเลยค่ะ
เรื่องที่สองเป็นเรื่องของ texture ค่ะ
Night Reboot แต่ละตัวเนี่ยสามารถถอดแยกส่วนได้ตอนหลังเราสามารถซื้อ refill มาใส่ได้นะคะ Night Reboot เนี่ยเนื้อน้ำมันจะแยกกับเนื้อน้ำเวลาใช้ต้องเขย่าแรงๆแบบนี้ก่อนค่ะ ให้รวมตัวเป็นหนึ่งเดียวก่อน เนื้อที่ออกมาจะเป็นน้ำกึ่งน้ำมันแบบนี้นะคะ แต่ว่าซึมง่ายซึมเร็วมากค่ะ yshape เนื้อเขาจะค่อนข้างใสเป็นน้ำเปล่าเลยนะคะ ซึมอย่างกับน้ำเปล่าเลยนะคะ ตอนแรกไม่นึกว่าน้ำใสๆแบบนี้จะทรงประสิทธิภาพมากจริงๆค่ะ มันเหมือนน้ำเปล่ามาก ซึมหายวุบไปในแขนเลย Light Up มองจากด้านนอกเนี่ยจะไม่เห็นเนื้อด้านในเหมือนตัวอื่นๆนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาเป็น emulsion เป็นน้ำนมค่ะ texture เขาจะหนาที่สุดแล้วในบรรดาเซรั่มทั้งหมด แต่ว่าก็ยังซึมง่ายซึมไวค่ะ Lines Away พอมองจากภายนอกแล้วเนี่ยยังพอเห็นผลิตภัณฑ์ด้านในอยู่บ้างนะคะ texture จะเป็นกึ่งน้ำแต่ไม่ถึงขั้นเป็นน้ำแบบ yshape นะคะ แล้วก็ไม่ถึงขั้นเป็นเจลค่ะ ยังคงซึมง่ายซึมไวเหมือนเดิม น้ำตบ YSL หรือว่า Essence in Lotion texture ของ Essence ตัวนี้จะหนากว่าเซรั่มทั้ง สี่ ตัวนะคะ ให้ความชุ่มชื้นมากที่สุดแล้ว แต่ก็ยังคงซึมง่ายซึมไวอยู่ดีค่ะ Perfect Plumper Cream อันนี้เป็นขนาดทดลองนะคะ เนื้อครีมเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นดึงดึงดึงแบบที่เขาโฆษณาไว้จริงๆด้วยค่ะ ดูเหมือนเนื้อจะหนาแต่พอทาแล้วกลับบางเบาซึมซาบเร็วไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะเลย มาดูเนื้อผลิตภัณฑ์ทั้งหมดพร้อมๆกันเลยดีกว่า yshape ค่ะ เนื้อเนี่ยเป็นน้ำเลยนะคะ Night Reboot ค่ะ เนื้อเนี่ยเป็นน้ำเห็นไหมคะ ไหลแล้วค่ะ ไม่เกาะแขนเลย Lines Away ค่ะ เนื้อจะข้นกว่าสองตัวแรกนิดนึงค่ะ Light Up จะเป็นเนื้อน้ำนมที่บางเบา เราเรียงตาม texture เลยนะคะ สีเขียวเนี่ยจะซึมง่ายมากที่สุด รองลงมาก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ Night Reboot แล้วตัวต่อมาก็จะเป็น Lines Away ค่ะ จะมีความชุ่มชื้นขึ้นมานิดนึง ส่วน Light Up เนี่ยจะเป็นเนื้อน้ำนมค่ะ ต่อมาเป็น Essence หรือว่าน้ำตบ YSL texture เขาจะคล้ายๆ Lines Away สีม่วงนะคะ แต่ว่า Lines Away เนี่ยจะซึมง่ายมากกว่านิดนึง ต่อมาเป็นเนื้อครีมค่ะ ควักออกมาเหมือนจะเนื้อข้นมากใช่ไหมคะ ป้ายออกไปเหมือนจะหนา แต่ก็ยังคงบางเบาเมื่อเทียบกับทุกๆตัวแล้วเนี่ยก็บางเบาพอๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเกลี่ยผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ Line Pure Shot ให้ดูนะคะ ว่ามันซึมง่ายมากเลยค่ะ เราสามารถทาทุกตัวได้ทุกวันโดยที่ไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะบนหน้าเลย บางวันยังสามารถทาตัวอื่นซ้ำเข้าไปอีกได้เลยค่ะ มาดูผิวกันนะคะ เทียบกับข้างที่ไม่ได้ทาจะมีความ glow ความออร่ากว่าเล็กน้อยค่ะ
เรื่องที่สามเป็นเรื่องของกลิ่นค่ะ ตัวแรกนะคะ Essence in Lotion หรือว่าน้ำตบดอกส้มนะคะ หน้าตาคิดว่าเป็นกลิ่นของดอกส้ม แต่ว่ากลิ่นอ่อนมากๆนะคะ ไม่ได้ฉุนนะคะ หอมอ่อนๆเท่านั้นเองค่ะ ตัวต่อมา Night Reboot นะคะ nightreboot ดมจริงๆเนี่ยก็แทบจะไม่มีกลิ่นเลยนะคะ ตัวต่อมาเป็น Y อืมเข้าปาก <laughs> ขนาดเข้าปากยังไม่มีรสชาติเลยนะ nightreboot เข้าปากค่ะเมื่อกี้
nightreboot เข้าปากค่ะเมื่อกี้
จะบอกว่าไม่มีรสชาติเลยนะคะ <laughs> ไม่เชื่อลองชิมกันได้เลยนะคะ ตัวต่อมาเป็น yshape ค่ะ yshape เนี่ยไม่ต้องพูดถึงมันใสเป็นน้ำแล้วก็ซึมซะขนาดนั้นเรื่องกลิ่นเนี่ยแทบไม่ได้กลิ่นอยู่แล้วนะคะ ผ่านค่ะ lightup สีชมพูนะคะ lightup ก็คือไม่ได้กลิ่นนะคะกลิ่นหรือถ้ามีก็จะน้อยมากๆจนแทบไม่ได้กลิ่นเลยค่ะ สีม่วงค่ะ ไม่มีกลิ่น ต่อให้มีมันก็หอมอ่อนอ่อนมากๆอ่ะสรุปเซรั่มทั้งสี่ตัวนะคะณัฐาเป็นคนที่จริงๆแล้วจมูกไม่ค่อยดี แต่จะบอกว่ามันแทบไม่มีกลิ่นเลย ต่อให้มันมีกลิ่นจริงๆก็เป็นกลิ่นที่อ่อนมากๆ บางมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรฉุนๆเนี่ยเซรั่มสี่ตัวนะผ่านค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือครีมของเขาค่ะ หอมอ่อนๆมากๆ ก็คือเรื่องน้ำหอมเนี่ยทั้งลายเนี่ยแทบจะไม่มีกลิ่นฉุนของน้ำหอมเลยค่ะ เรื่องที่สี่เป็นเรื่องของราคาค่ะ
ราคา Essence สองพัน บาท สองร้อยมิลลิลิตร เซรั่มทั้งสี่ตัวราคา สามพันสามร้อย บาท ในส่วนของครีมถ้าเป็นไซส์จริงจะใหญ่กว่านี้นะคะ ราคา สามพันหกร้อย บาทค่ะ
เรื่องที่ห้าเป็นเรื่องของผลลัพธ์ค่ะที่ทุกคนรอคอย อันนี้ based on หน้าของณัฐาคนเดียวเท่านั้นนะคะ คนอื่นใช้อาจจะมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไปได้นะคะ และก่อนอื่นจะบอกพื้นฐานก่อนว่าผู้ใช้งานที่รีวิวอยู่ตอนนี้อายุ สามสิบห้า ปี เพราะฉะนั้นผลการใช้งานเนี่ยคือเป็นผลลัพธ์ของผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุ สามสิบห้า แล้ว คนที่อายุน้อยกว่าณัฐาเนี่ยใช้อาจจะเห็นผลลัพธ์มากกว่าเราก็ได้นะ เพราะว่าเรามีอายุแล้ว การที่จะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนใช้กับหนังหน้าวัย สามสิบห้า เราแล้วมันสะดุ้งเนี่ยถือว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเนี่ยได้ผลแน่ๆสำหรับคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ และนอกจากนี้สภาพผิวของเราเนี่ยเป็นคนที่เป็นผิวผสมมันบริเวณ T-zone แล้วก็ช่วงแก้มเนี่ยแห้งมากนะคะ แต่ในความมันบริเวณ T-zone บวกกับความที่มีอายุแล้วเนี่ยทำให้บริเวณหน้าผากเนี่ยมันมีความมันแล้วก็มีความเหี่ยวในตัวของมันเองนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันทีละตัวเลยดีกว่าค่ะ ตัวแรกเป็น Essence in Lotion หรือว่าน้ำตบ ysl นะคะ อันนี้ในราคา สองพัน บาท เขาชอบลด สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ได้มาเพียงราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท ปริมาณ สองร้อยมิลลิลิตร กับแบรนด์ ysl ผลลัพธ์ที่ได้คือหน้าฟูแล้วก็ชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะใช้กับเซรั่มของเขาเอง หรือว่าใช้กับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเนี่ย ตัวนี้ถือว่าเห็นผลในเรื่องหน้าฟูสดชื่นสดใสได้ดี ตัวนี้คิดว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าน่าลงทุนมากๆเลยค่ะ ต่อมาเป็น Night Reboot นะคะ หรือเซรั่มสีเหลืองนะคะ ตัวนี้ณฐาบอกเลยว่าทาแล้วข้อหนึ่งหน้าใส สองคือหน้าไม่โทรม สามคือรอยดำเนี่ยจางเร็วมาก สามอย่างเนี้ย อันเนี้ยสุดยอดเลยณฐาลงความเห็นว่าตัวเนี้ยควรมีคุ้มค่าน่าลงทุนมากๆณฐาเคยผ่านมันมาแล้ว มันมีช่วงหนึ่งที่น้องหมาที่เลี้ยงมา สิบสี่ ปีเป็นมดลูกอักเสบ แล้วก็กำลังจะเข้าผ่าตัด ถ้าใครมีหมาที่เลี้ยงมานานๆจะรู้เนาะว่าการผ่าตัดหมาแก่เนี่ยมันมีโอกาสที่หมาเนี่ยจะไม่ฟื้น เพราะฉะนั้นช่วงนั้นนี่เครียดมาก อดนอนเป็นอาทิตย์เลยนะคะ จะบอกว่าความจริงเวลาอดนอนเป็นอาทิตย์เนี่ยน่าจะต้องโทรมเหมือนผีเข้า ซึ่งเราผ่านช่วงเวลานั้นมากับไอ้เจ้า Night Reboot ตัวเนี้ย แต่หน้าเนี่ยสดใสเหมือนคนไม่ได้เครียดไม่ได้โทรมหรืออะไรเลยนะคะ แล้วก็ผ่านมาเพราะว่าใช้เจ้า Night Reboot คู่กับน้ำตบตัวนี้ อยากจะบอกว่าเราผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายนั้นมา หน้าไม่โทรมเพราะเจ้าคู่นี้เลยค่ะ หมดแล้วซื้อซ้ำแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะเป็นคนชอบแกะสิวมาก เห็นสิวไม่ได้โรคจิตชอบไปแกะ ถึงแม้จะรู้มันจะเป็นรอยดำก็เถอะ และไอเนี่ยมันก็จะช่วยให้รอยดำที่เราชอบแกะเนี่ยหายเร็วยิ่งขึ้นค่ะ Light Up หรือว่าเซรั่มสีชมพูค่ะ ความจริงแล้วเขาเคลมว่ามันช่วยลดรอยสิวทำให้หน้ากระจ่างใสลดรอยดำอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ แต่ใช้แล้วกลับรู้สึกว่า ตรงกันข้าม ไอตัวที่ลดรอยดำลดรอยสิวเนี่ยมันกลับเป็นสีเหลืองค่ะ ฟังดีๆนะคะ สีชมพูเนี่ยณฐาใช้เดี่ยวๆแล้วกลับรู้สึกว่ามันก็กระจ่างใสนิดนึง แต่เคยพบแบรนด์ที่ราคาเท่านี้แล้วเคลมมาแบบนี้ แต่ให้ผลดีกว่านะคะ ตัวเนี้ยใช้เดี่ยวๆณฐาว่ามีตัวอื่นที่เจ๋งกว่านี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเรามีสีเหลืองอยู่แล้ว แล้วเราใช้คู่กับสีชมพูปุ๊บ ผลลัพธ์ที่ว่าสีเหลืองดีอยู่แล้ว พอมาเจอสีชมพูเข้าไปช่วยเนี่ย หน้ายิ่งใสคูณสองเลยค่ะ เหมือนตัวเนี้ยเขาเกิดมาถ้าเขามีชีวิตอยู่คนเดียวเนี่ย เขาก็เหมือนคนที่แบบ ไม่ไม่ยังไม่ถูกเติมเต็มอ่ะ แต่ถ้าเกิดเขาเจอสีเหลืองเมื่อไหร่เหมือนชีวิตเขาถูกเติมเต็มเนาะ จะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยคูณสองไปเลย สรุปคือใช้เดี่ยวๆอ่ะเฉยๆ แต่ถ้าใช้คู่กันอ่ะดีมาก ต่อมาเป็น yshape หรือว่าเซรั่มสีเขียวค่ะ เคลมว่าจะช่วยทำให้กรอบหน้ากระชับมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราเป็นคนที่ หน้าผอมๆแหลมๆ เอาจริงหน้าเหี่ยวตามวัยด้วยซ้ำใช้แล้วมันจะเห็นผลอะไรวะ ปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็คือความจริงแล้วการที่เราอ่ะมีอายุแล้วหน้าเราความจริงผิวมันจะหลวมๆเนาะ รู้สึกได้ถึงความเหี่ยวๆข้างในอ่ะ ใช้ตัวเนี้ย เรื่องกรอบหน้าเราไม่เราไม่รู้นะ แต่ว่าผิวหนังเราอะหน้าผากแก้มอะไรพวกนี้เรารู้สึกว่ามัน firm ขึ้นจริงๆ รู้สึกว่ามันกระชับขึ้น ใช้ร่วมกับครีมตัวอื่นก็ได้นะคะ แล้วอย่างหนึ่งยังไม่เคยเห็นเอฟเฟกต์แบบนี้กับสกินแคร์ตัวไหนสักเท่าไหร่เลยนะ สกินแคร์ตัวอื่นอย่างมากก็ช่วยทำให้ผิวฟู ผิวเปล่งปลั่งอิ่มเอิบสดใส แต่ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันกระชับ ตัวนี้รู้สึกถึงความกระชับที่หาไม่ได้ในสกินแคร์ตัวไหน เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะลงความเห็นว่ามัน must have ค่ะ By Away หรือว่าเซรั่มสีม่วงค่ะ ความรู้สึกก็คือริ้วรอยตื้นๆ เส้นเล็กๆ ที่มันขาดน้ำค่ะ รู้สึกหน้าอิ่มฟูช่วยในเรื่องนี้ได้มากขึ้นนะคะ ริ้วรอยเล็กๆบริเวณหน้าผากเนี่ยรู้สึกว่ามันเส้นมันฟูขึ้น ริ้วรอยมันดีขึ้น แต่ว่าบริเวณ ส่วนเนี้ย ให้ความรู้สึกแค่ชุ่มชื้นเท่านั้น อันนี้จะชอบบีบมาหยดเล็กๆนะคะ แล้วก็ทาบริเวณรอบดวงตา อันนี้รู้สึกว่า ตาเนี่ยช่วยให้ชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าถามว่าในราคาเท่านี้กับคำเคลมแบบนี้ขอพูดตรงๆว่าเคยเห็นแบรนด์อื่นที่ราคาเท่ากัน แล้วก็เคลมมาเหมือนกันทำได้ดีกว่านี้นะคะ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าในฐานะที่เราอายุ สามสิบห้า เราใช้ตัวเนี้ยเรารู้สึกแบบนี้ แต่คนที่อายุน้อยกว่าเรา อายุที่ต่ำกว่า สามสิบ ณัฐาคิดว่าอาจจะให้ผลลัพธ์ในเรื่องของริ้วรอยมากกว่าที่ณัฐารู้สึกก็ได้นะคะ ตัวเนี้ยถ้าใช้เดี่ยวๆณัฐารู้สึกว่าอาจจะมีแบรนด์อื่นที่ทำได้ดีกว่านี้ แต่บังเอิญว่าเราอ่ะมีเซรั่มสีเขียวอยู่แล้ว พอเราใช้สองตัวนี้คู่กัน ผลลัพธ์มันคูณสองค่ะ เหมือนตัวเนี้ยมันช่วยกระชับ พอเจอตัวเนี้ยเข้าไปช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นน่ะ อยากจะบอกว่าทำให้หน้าทั้งกระชับแล้วก็ชุ่มชื้น พอสองตัวเนี้ยใช้คู่กันอ่ะ ผลลัพธ์คือคูณสองเลย คือง่ายๆ สีม่วงเนี่ยมันก็เหมือนสีชมพู ถ้าใช้เดี่ยวๆอาจจะมีแบรนด์อื่นที่เคลมมาเหมือนกันทำได้ดีกว่านะ พูเนี่ยไปถูกสีเหลืองเติมเต็มปุ๊บชีวิตเนี่ยสมบูรณ์ อยากจะบอกว่าไอ้สีม่วงเนี่ยเหมือนกัน ถ้าใช้เดียวๆอ่ะ ใครที่มีสีม่วงตัวเดียวอยู่ที่บ้าน อาจจะไม่ได้รู้สึกกับอะไรมันมากนัก เหมือนชีวิตมันยังไม่ถูกเติมเต็ม แต่ว่าถ้ามันลองไปเจอสีเขียวชีวิตมันถูกเติมเต็มเหมือนคนมีคู่ขึ้นมาค่ะ โลกมันสดใสมากใช้คู่กันเนี่ยสุดยอด ครีมตัวสุดท้ายของแบรนด์นะคะ ความจริงแล้วเนี่ยเขามีฉายาว่าเป็นครีมนางฟ้าทาแล้วหน้าจะสวยใสเป็นนางฟ้าเลย แต่ว่าผลลัพธ์ที่ณัฐาใช้ก็คือรู้สึกว่าหน้าอิ่มฟูช่วยเติมน้ำให้ผิวอะไรทั่วๆไปนะ จะบอกว่าเทียบกับราคาจริงของเขาเนี่ย สามพันหกร้อย บาท แต่ณัฐาเนี่ยอายุ สามสิบห้า แล้วนะกำลังจะบอกว่าถ้าราคาเท่านี้ทำเคลมแบบนี้เคยเจอครีมตัวอื่นที่ให้ผลลัพธ์ดีกว่านี้ อันนี้ณัฐาคิดว่า สำหรับณัฐาคิดว่ามันไม่ได้ว้าวหรือว่า must have อะไรขนาดนั้นเท่ากับเซรั่มสองตัวนี้นะ ที่มันหาไม่ได้จากแบรนด์ไหนเลย แล้วก็ยังไม่มีแบรนด์ไหนเนี่ยเทียบเท่าเซรั่มสองตัวนี้ได้เนาะในความรู้สึก ส่วนคนที่อายุน้อยกว่าณัฐา ณัฐาเคยเห็นเขารีวิวนะ เขาก็บอกว่าสำหรับเขาเนี่ยใช้แล้วว้าวมาก เห็นผลดีมาก ณัฐาคิดว่าคนที่อายุต่ำกว่าเราเนี่ยใช้อาจจะเห็นผลดีกว่าเราก็ได้นะ ส่วนใครที่ใช้ตัวเนี้ยแล้วรู้สึกว้าว รู้สึกเห็นผลเนี่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ บอกผลลัพธ์แชร์กันเนาะว่าใครใช้แล้วเห็นผลเป็นยังไงบ้างนะคะ
สรุปผลลัพธ์แบบสั้นๆ Night Reboot หน้ากระจ่างใสจริง หน้าไม่โทรมแม้จะนอนน้อย รอยดำจากสิวจางไวมาก ตัวเนี้ย must have ค่ะ Y-shape รู้สึกได้ว่าผิวหน้า firm และกระชับขึ้น ตัวเนี้ยก็ must have ค่ะ Light Up ถ้าใช้เดี่ยวๆ รู้สึกว่าหน้ากระจ่างใสขึ้นเล็กน้อย ถ้าใช้คู่กับ Night Reboot ผลลัพธ์จะดีขึ้นเยอะมาก น่าจะใสขึ้นเยอะเลยค่ะ Line Away ถ้าใช้เดี่ยวๆ รู้สึกว่าริ้วรอยเล็กๆ ดีขึ้นบ้าง แต่ถ้าใช้คู่กับ yshape ที่ทำให้หน้ากระชับ จะทำให้ริ้วรอยดูดีมากยิ่งขึ้น Hydra Bounce Essence ผิวหน้าชุ่มชื้นดูมีออร่า คุณภาพสมราคา ตัวเนี้ย must have ค่ะ Perfect Plumper Cream ผิวหน้าชุ่มชื้นดูอิ่มฟู
ในส่วนของการใช้งานเนี่ยอาจจะต้องมีคนถามแน่เลยว่าพี่ณัฐาทายังไงณัฐาเนี่ยจะทาเซรั่มก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าเซรั่มเนี่ยเขาซึมมากกว่า essence นะแต่เริ่มตัวแรกที่ซึมมากที่สุดก็จะชอบทาสีเขียวลงไปก่อนแล้วก็จะเริ่มตามด้วยสีเหลืองสีเหลืองตัวนี้ก็ถึงแม้มันจะเป็น oil แต่สักพักหนึ่งเขาก็จะซึมไปแล้วเนื่องจากว่าสีเหลืองเนี่ยมันเป็น combo กับสีชมพูทำให้ณัฐาเนี่ยทาสีชมพูต่อเป็นตัวที่สามเนาะแล้วก็ก็จะเป็นตัวสีม่วงเนี่ยค่ะสีตัวนี้เสร็จ รอให้มันซึมเราก็จะทำการ blend ด้วยเจ้า Essence in Lotion หลังเซรั่มสี่ตัวไม่รู้แบรนด์เขาสอนให้ทายังไงไม่รู้แหละแต่เราลองทามาหมดแล้วเริ่มจากทา Essence ก่อนแล้วค่อยทาเซรั่มก็ลองทามาแล้วแต่เรากลับรู้สึกว่าเวลาเริ่มด้วยเซรั่มที่ texture บางสุดก่อนให้หมดสี่ตัวพอ texture ทั้งสี่ตัวซึมแล้วเนี่ยเราค่อยใช้ Essence in Lotion เนี่ยทาตัวสุดท้ายแล้วค่อยตบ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 ลงหน้าเรากลับรู้สึกก็มันเห็นผลดีกว่าอันนี้เป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกเองพอเจ้าตัวเนี้ยซึมเข้าหน้าหมดแล้วสักพักหนึ่งสุดท้ายเราถึงตามไปด้วยครีมของเขานะเก็บกักความชุ่มชื้นเอาไว้เป็นขั้นตอนสุดท้ายด้วยครีมตัวนี้ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวผลิตภัณฑ์ YSL Pure Shot ทั้งลายณัฐาเนี่ยตั้งใจทดลองจริงๆทดลองแบบทีละตัวคืนละหนึ่งตัวแล้วค่อยดูเอฟเฟกต์ของมันแล้วค่อยใช้ตัวนี้คู่กับตัวนั้นลองตัวนั้นแบบลองแบบนี้ลองลองไปลองลองมากว่าคลิปจะออกมาได้เนี่ยคิดอยู่นานเลยนะคะไม่ใช่พอซื้อมาปุ๊บใช้วันเดียวสองวันแล้วมารีวิวเลยมันทำให้ณัฐาเนี่ยคลิปออกมาช้าเพราะว่าตั้งใจจริงๆอยากจะบอกผลลัพธ์จริงๆนะคะว่ามันรู้สึกยังไงบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวหน้าเราคนเดียวเนาะคนอื่นใช้อาจจะมีเอฟเฟกต์ผิวหน้าที่แตกต่างกันออกไปทุกคนที่เคยใช้ line Pure Shot เนี่ยก็มาคอมเมนต์คุยกันข้างล่างก็ได้นะคะใต้ใต้คลิปเนี้ยอาจจะแชร์ประสบการณ์ดีๆให้ทุกๆคนหรือคนอื่นที่สนใจเนี่ยเข้ามาอ่านจะได้ไปเลือกซื้อเลือกใช้ถูกนะคะวันนี้ณัฐาก็ลาไปก่อนค่ะหวังว่าคลิปของณัฐาก็จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนเช่นเคยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะวันนี้ณัฐาขอลาไปก่อนนะคะไปพร้อมกับเซรั่มสีรุ้งทั้งสี่สีค่ะบ๊ายบาย